อัยการแผ่นดินนะครับอัยการแผ่นดินก็คือพนักงานอัยการนะครับ หน้าที่ของอัยการก็คือ หน้าที่ช่วยเหลือคุ้มครองประชาชนนะครับซึ่ง ในการช่วยเหลือคุ้มครองประชาชนนะครับ ของสำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยจัดตั้งหน่วยงานคือสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีนะครับมีอยู่ทุกจังหวัดนะครับการช่วยเหลือประชาชนของอัยการนะครับก็มีทั้ง การให้คำปรึกษา การไกล่เกลี่ยข้อพิพาท รวมถึงการจัดหาทนายความให้ในกรณีที่เข้าเงื่อนไขนะครับว่าจำเป็น ยากจนนะครับ ซึ่ง สิ่งที่ อัยการทำนะครับทุกๆสำนักงานทั่วประเทศนะครับ การให้คำปรึกษาต่างๆนะครับ พี่น้องประชาชนทุกคน สิ่งที่จะต้อง เตรียมมานะครับในการมาพบกับทางพนักงานอัยการ เตรียมแค่หัวใจเข้ามานะครับ เตรียมมาเพื่อจะรับฟังว่า สิ่งที่อัยการพูดนะครับ คือของทางอัยการจะพูด ตรงนะครับพูดตรง นะครับไม่พูดเอาใจนะครับ ถ้าเกิดเราพูดตามภาษาชาวบ้านก็คือการพูดเอาจริงไม่เอาใจนะครับเพราะว่าไม่เช่นนั้นประชาชนที่เข้ามาปรึกษาหารือนะครับจะหลงทาง นะครับไม่คุ้มค่า การพูดเอาใจต่างๆโดยหวังว่า จะให้ ข้อพิพาท ไปสมประโยชน์ของตนเองตามที่มาปรึกษานะครับ คำปรึกษานั้นหาไม่ได้ที่สำนักงานอัยการนะครับสำนักงานอัยการทำก็คือให้คำปรึกษาตามข้อกฎหมายถูกต้องแต่อาจไม่ถูกใจเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทุกคนจะต้องนำมาคือนำหัวใจของทุกคนมาว่า จะต้องยอมรับ ในข้อกฎหมายที่ทางอัยการได้ให้คำปรึกษานะครับ ส่วนอื่นไม่ต้องเลยค่าธรรมเนียมต่างๆไม่ต้องนะครับ ส่วนข้อพิพาทต่างๆนะครับ ประชาชนทั่วไปนะครับถ้าเกิดเป็นตาสีตาสาอาจจะไม่รู้เรื่องนะครับ แต่คนที่มีความรู้ส่วนใหญ่จะมาหาอัยการเพราะว่าการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทของอัยการ ไม่มีค่าใช้จ่าย เราทำตามความถูกต้องคุ้มครอง สิทธิ์นะครับแต่ในเรื่องของการคุ้มครองสิทธิ์คนที่เข้ามาหาก็ต้องรู้ด้วยว่าตัวเองมีหน้าที่อะไร ไม่ใช่เรียกร้องแต่สิทธิ์หน้าที่ไม่ยอมรับ ทางอัยการก็ คงจะรับดำเนินการให้ไม่ได้เพราะอัยการต้องคุ้มครองทั้งสองฝ่าย หน่วยงานของอัยการนะครับก็จะเป็นที่พึ่งของประชาชนเพราะมันเป็นหน้าที่ของเรา นะครับ เราเลือก ที่จะเดินทางนี้นะครับ พวกเราเลือกที่เป็นอัยการเลือกที่จะช่วยเหลือประชาชนอยู่แล้ว ดังนั้น ขอให้ชาวบ้านนะครับตาสีตาสานี่แหละครับเข้ามาหาพวกเรา เราพร้อมช่วยเหลือทุกที่ครับ